สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็นะครับสับปะรดมาลงให้แล้วนะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณพี่ใจดีนะครับ ผมที่รักและเมตตาน้องๆนะครับ ที่สั่งต้นสับปะรดมาให้น้องๆ5เชือกนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะลงที่บ้านสามหนุ่มของเราด้วยนะครับ แล้วก็ไปลงให้อีก2เชือกนะครับ น้องสมโชคและน้องวันดีนะครับ ผม จะแบ่งกันนะครับ วันนี้ ขอบคุณคุณพี่ใจดีนะครับ ที่รักและเมตตาน้องๆนะครับ1คันรถกระบะ 3,800 คะแนนนะครับ นี่ คันเก่าเราก็ยังเหลืออยู่นิดนึงนะครับ นิดนึงส่วนรถนี้ก็จะแบ่งครึ่งกันนะครับ แต่ว่าจะให้บ้าน น้องสมโชคเยอะเยอะกว่านะครับ สามหนุ่มเรายังเหลืออยู่นะครับยังเหลือ ตอนนี้ก็กำลังมาลงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ นี่เจ้ากาเห็นสับปะรดนี่ เต้นใหญ่เลยนะครับ รอบนี้สับปะรดสวยมากนะครับ เราจะลงที่นี่ก่อนนะครับลงที่นี่แล้วก็จะไปลง บ้านของสมโชคนะครับ ขอบคุณคุณพี่ใจดีที่รักและเมตตาน้องๆสั่งต้นสับปะรดมาให้น้องๆ1คันรถกระบะนะครับ ก็ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีดวงดีตลอดปีตลอดไปนะครับสาธุสาธุครับผม เดี๋ยวเราก็จะลงไว้ตรงนี้นะครับ ลงไว้ตรงนี้ น่าจะไม่ถึงครึ่งนะครับเราจะให้บ้านสมโชคเยอะกว่านะครับเยอะกว่า สามหนุ่มเราตอนนี้ก็หันหน้ามาทางนี้ทุกเชือกเลยนะครับ เดี๋ยวได้กินนะครับเดี๋ยวได้กินให้เขาลงก่อนนะครับ สับปะรดคือสวยมากนะครับรอบนี้สวยมากนะครับ เราก็จะลงไว้ ที่บ้านสามหนุ่มเราก็ ลงไม่ถึงครึ่งนะครับจะให้บ้านของสมโชค เยอะกว่านะครับเยอะกว่า ส่วนสามหนุ่มเราตอนนี้ก็นะครับ ได้กินแล้วนะครับกินสับปะรดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงนะครับกำลังลง ครับนี่ก็ อีก ที่เหลือแล้วก็มาลงให้กับบ้านสมโชคและน้องวันดีนะครับผมมาลงไว้ตรงนี้นะครับ นี่พี่ขวัญรถนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ขอบคุณ คุณแม่ใจดีเนาะผู้ใหญ่ใจดีครับผม
ครับ แม่ใจดีแม่ประสงค์จะออกนาม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับมอบสับปะรดให้ครอบครัวน้องสมโชคครับ
ครับ
พอดีของน้องสมโชคก็เหลือนิดเดียวครับผมใกล้จะหมดแล้ว
เหลือนิดเดียว อันนี้คืออันเก่านะครับเหลือแค่นี้นะครับได้อีกแค่วันนี้นะครับ อันเก่า
อันนี้ก็หมดแล้วครับ
ส่วน ครับ อันนี้ก็ลง มาแบ่งกันนะครับแบ่งกัน กับบ้านน้องจอกานะ ก็จะมาลงที่นี่เยอะกว่านิดนึงนะครับเยอะกว่านิดนึง เพราะว่า ทางนี้จะหมดนะครับสับปะรดจะหมด ก็ขาดแคลนอาหารนะครับฝั่งนี้ นี่ก็ลงไว้ใต้ร่มไม้อย่างนี้ก็จะอยู่ได้แบบ นานครับอยู่ได้นาน มีร่มไม้ลงไว้นะครับ เวลานำไปให้น้องช้างก็ต้องใช้รถเข็นนะครับมาเข็นไปนะครับเพราะว่าตรงนี้จะอยู่แบบ ห่างจากน้องช้างอยู่นะครับประมาณ20 เมตรนะครับ ก็อยู่ใต้ร่มไม้ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าไว้ตรงนี้จะอยู่ได้นานนะอยู่ได้นาน
อยู่ใกล้ๆครับกินไม่ค่อยได้สะอาดครับอยู่นู่นจะกินหมด
อ๋อ
หมดแล้วค่อยเอาไปให้อีก
อ๋อถ้าเอาไว้นี้จะกิน
ครับใครเห็นอาหารเยอะๆนี่ รออยู่นั่นแหละครับ
อ๋อ ควานรถบอกถ้าเอาไว้ใกล้ๆน้องๆจะเห็นอันแบบกองแล้วก็จะไม่ค่อยกินนะครับ ถ้าเอาไว้อย่างนี้เราขนไปให้เป็นเวลานะครับก็จะกินแบบ
เป็นเวลา
หมดนะครับ
ครับ
กินหมด ต้องให้กินแบบ ประหยัดนะครับแบบประหยัดนะครับต้องกินให้ได้แบบ เกลี้ยงหน่อยนะครับกินให้หมดนะครับ ถ้าเขาเห็นแบบกองเยอะๆอย่างนี้ก็ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะไม่ค่อยกินนะครับ
เลือกครับผม
เลือกนะครับเลือก
กินเหลือกินอะไรเงี้ย
เอาโยนทิ้งบ้างอะไรบ้างนะครับ พอถ้าเราเอามาไว้ตรงนี้แบบ แล้วก็ค่อยเอารถเข็นมาเข็นไปให้กินเป็นเวลา
เป็นเวลาครับ
เป็นเวลา
เป็นเวลาครับ
อ๋อ
ช่วงเย็น
อันนี้คือสาเหตุที่ควานรถต้องมาลงตรงนี้นะครับลงตรงนี้
แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งคือร่มด้วยครับ
ครับมีร่มจะเก็บไว้ได้นาน
ครับเก็บไว้ได้นานตรงนู้นไม่มีร่มครับ
ครับผม
ครับผม
ตรง บ้านของสองหนุ่มจะไม่ค่อยมีร่มไม่มีที่เก็บอาหารนะครับไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปชมสองหนุ่มนะครับไปชมสองหนุ่มกัน นี่นะครับ สองหนุ่มนะครับสองหนุ่ม อันนี้คือพลายสมโชคนะครับพลายสมโชค นี่คือ พลายสมโชคนะครับสองหนุ่ม อันนี้นะครับเห็นขวัญเตรียมมา <laughs> จ้องนะครับจ้องมองอยู่ ยังไม่กินนะครับยังไม่กิน สงสัยนะครับสงสัยน่าจะได้กลิ่นนะครับกลิ่นสามหนุ่มเรานะครับ น้องสมโชคนะครับ ถ้าลงแบบเดียวๆอย่างนี้ก็จะผูกได้ยาวหน่อยนะครับ ผูกได้ยาวนะครับ นี่ทำเสาไว้
คืนก็ยุงเยอะครับยุงเยอะ
อ๋อควานรถบอกว่ายุงเยอะว่าตรงนี้จะติดปลานะครับติดปลาหน่อย
ป่าหญ้าป่าอะไรครับยุงเยอะ
นี่ควานนะครับควานรถดูแลสองเชือกนะครับ
ควานก็สุมไฟนี่
อ๋อต้องก่อไฟตรงนี้นะครับก่อไฟให้มีควันไล่ยุง
ครับก่อไฟไฟ
อาจจะมียุงเยอะนะครับ มาอยู่ติดกับป่านะครับ เพราะช่วงนี้ก็เป็น
วันนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกครับผม
วันนี้ไม่ได้ออกข้างนอกนะครับ
ไม่เลย ตามปกติจะพาน้องวันดีไปผูกข้างนอกครับ
อ๋อ ปกติจะพาอีกเชือกนะครับไปผูกนอก
ครับ
แต่วันนี้ก็
วันนี้
อากาศไม่ค่อยดีฝนจะตกนะครับ
ธุระหลายอย่างด้วยครับ
ธุระด้วยหลายอย่าง
หลายอย่าง
ครับ
เพิ่งจะเสร็จธุระก็
เพิ่งจะเสร็จ
ให้น้ำให้หญ้าไปตัดหญ้าด้วยครับตัดหญ้า
ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ สามหนุ่มเราก็ไม่ได้ไปนะครับวันนี้ก็อยู่โรง เหมือนฝนจะตกด้วยนะครับวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดครึ้มนะครับ
มืดครึ้มเนาะ ครับผม
ก็เลย
มืดครึ้ม
ไม่ได้พาน้องๆออกจากบ้านนะครับ กินดีมากนะครับ นี่ขนาดแบบนี้ก็ยังเหลือนะครับเหลืออยู่ ถ้าเอาสับปะรดมาลงไว้ใกล้ๆนี่ก็จะเลือกนะครับเลือก จะกินไม่ค่อยละเอียดนะครับ นี่คือน้องสมโชคนะครับ ตาไม่ดีข้างหนึ่งนะครับ ตาไม่ดีข้าง
แต่ก่อนมองไม่เห็นเลยครับผม
อ๋อแต่ก่อนควานรถบอกว่ามองไม่เห็นเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับแม่ๆครับผม ตอนนี้ก็ยังแบบขาวๆอยู่นะครับนี่
เห็นเลยเห็น
ก็จะระแวงนิดนึงนะครับเพราะว่าตาจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ฝั่งนู้นนะครับฝั่งขวานะครับ ก็พยายามหันฝั่งนี้ หาคนนะครับ
เห็นแล้ว ลองมา ลองมาเร็ว
นี่สั่งง่ายนะครับควานบอกสั่งให้เข้าซองนะครับ
ลองมา
นี่นะครับ เพราะว่าจะต้องทำซองมาอย่างนี้นะเพราะว่าต้องล้างตาด้วยนะครับบางทีนะครับ
ลองมา
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ก็เพื่อความปลอดภัยครับผมจะขึ้นจะลง
อันนี้คือ เวลาขึ้นลงเพื่อความปลอดภัยว่าอยู่คนเดียวนะครับไม่มีคนช่วย
เวลาขึ้นลงควานก็ล็อกคอครับล็อกคอแล้วก็ขึ้น
อ๋อ ควานรถ
คลายโซ่คลายอะไรเก็บขยะเก็บอะไรก็ ส่วนมากจะล็อกคอครับผมล็อกคอพอเราทำเสร็จปั๊บก็
อ๋อ ค่อยๆแกะ
คลายครับผม
ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับว่าอยู่คนเดียว
จะล็อกประมาณนี้ครับคุณแม่ครับ
เดี๋ยวควานรถจะสาธิตให้ดูนะครับว่า
ดูครับผมเพื่อความปลอดภัยครับควานอยู่คนเดียวก็
หลักนี้จะมีประโยชน์ยังไงนะครับ
ควานก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องช้างนะครับ
อ๋อควานรถก็จะไม่มีคนช่วยนะครับอยู่คนเดียวเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าน้องก็นะครับตาไม่ค่อยดีด้วยนะครับ
อ๋อ
นี่ก็ เสานี้ก็มีประโยชน์มากนะครับก็จะใช้ล็อกอย่างนี้นะครับ
เพื่อความปลอดภัยครับผมเวลาพลาดมาก็พูดยากเนาะ
ครับผม
ล็อกคอ
ช้างพลายนะครับผม
ครับผมเวลาเราทำธุระเสร็จกวาดขี้กวาดอะไรเสร็จก็ จะ กวาดขี้กวาดอะไรเสร็จก็จะ
ครับ
คลายเชือกครับผมปล่อยเชือก
ค่อยแกะออก ว่าอันนี้ดีนะครับถ้าทำอย่างนี้ไว้เวลาตกมันจะดีมาก
ปลอดภัยครับผมปลอดภัยเลยก่อน
เราให้เขาเข้าโซงแล้วก็ล็อกคอไว้แล้วก็ทำความสะอาดหลักเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ครับทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยเพราะว่า
เรียบร้อยแล้วค่อยแกะจะปลอดภัยกับตัวเรามากนะครับ
ครับผมปลอดภัยแล้วก็จะไม่เสียนิสัยช้างด้วยครับ
ครับจะไม่เสียจะได้ฝึกนะฝึกให้เขาแบบ
ฝึกด้วยอะไรด้วย
นิ่งนะครับนิ่ง ก็ดีนะครับได้ถูด้วยนะครับ ถูได้เล่น ดีนะครับ
ก็คือต้นๆก็คือหลักๆก็คือความปลอดภัยแหละ
อันนี้ ครับหลักๆคือความปลอดภัยนะครับผม ไว้
ความจะได้เข้าทำความสะอาดอะไรได้ง่าย
อ๋อได้ง่ายนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเวลาตกมันอะไรนี่ก็ดีมากนะครับทำนี้ไว้นะครับ
เราจะได้บังด้วยอะไรด้วยนะเวลาเข้ามาเต็มตัวเราก็ได้บังด้วยอะไรด้วย
วางด้วย ครับเพราะว่า ก็อยู่คนเดียวเนาะครับผมอยู่คนเดียว
ครับอยู่คนเดียวก็ต้อง
ไม่มีคนช่วยนะครับ
ความปลอดภัยให้มากที่สุดครับ
บางทีก็อยู่ตรงนี้อยู่คนเดียวเลยนะครับ
เวลามันพลาดมาอะไรมามันแก้ยากครับผม
ครับเวลาพลาดมาแก้ยากนะครับ อันนี้คือแบบ safety นะครับผมเพื่อความปลอดภัย
ครับอาจารย์อ้วนเขาบอกไว้
อ๋อควานน้องสตังค์นะครับพี่อ้วนนะครับ
ครับผม
ปอกนะครับอันนี้คือออกแบบให้นะครับออกแบบ ควาน
ควานก็ไม่ค่อยเก่งเนาะไม่ค่อยเก่งเรื่องช้าง
ช่วงทำเสานี้ควานเตี้ยก็ได้มาช่วยอยู่นะมาช่วยยก ช่วยทำนะครับมาช่วยคิดกันนะว่าทำยังไง พอน้องสมโชคตอนนั้นก็ จะตกมันเนาะ
ครับเข้าโรงเรียนใหม่
เหมือนจะ เข้าโรงเรียนใหม่นะครับต้องเข้าโรงเรียนใหม่นะครับฝึกกันใหม่นะครับตอนนั้นพี่รถเข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะครับ
ครับผม
ตอนนั้นช่วงที่จะ เหมือนจะตกมันนะครับจะตกมัน แต่ตอนนี้ก็คือเข้าได้ปกตินะครับ นี่ก็จะล็อกคอไว้แบบนี้นะครับ
ก็ ระมัดระวังครับผมปลอดภัยหน่อย
อยู่คนเดียวต้องระมัดระวังเพราะเค
เคยพลาดเนาะ
ยพลาดนะครับความรถเคยพลาดนะครับก็ต้อง แบบ
ช้างควานช้างผู้
ครับ
ทุกคนแหละครับเคยพลาดทุกคนแหละเนาะ
ควานช้างภูก็จะนะครับ มีประสบการณ์นะมีประสบการณ์อาจจะมีนะครับ เหตุระทึก มาบ่อยๆนะครับผม ก็มีประสบการณ์นะครับอันนี้คือดีมากนะครับถ้ามีเสาแบบนี้นะครับดีมากสำหรับช้างพลายนะครับ
เดี๋ยวควานก็จะทำน้องวันดีอยู่ครับ
อ๋อน้องวันดีจะทำอยู่นะครับจะทำของน้องวันดียังไม่มีนะครับเดี๋ยวพาไปชมน้องวันดีนะครับ นี่น้องวันดีอันนี้ก็พลายตัวผู้เหมือนกันนะครับแต่ไม่มีงานนะครับซีโดนะครับผม ซีโดนะครับซีโดวันดีนะครับ ค่าโลงแบบเดียวๆอย่างนี้จะผูกได้ยาวมากนะครับ นี่ค่าสามหนุ่มเราได้ลงแบบนี้จะดีมากนะครับเวลาตกมันก็จะอยู่คนเดียวนะครับอยู่คนเดียวเลย อันนี้คือผูกยาวมากนะครับต่อโมคืออยู่ตรงเนินนู้นเลยนะครับ ก็เดินมากินตรงนี้
ยาวประมาณ 3 เมตรได้มั้ง
3 เมตรได้นะครับผูก 3-4 เมตรได้ดีมากนะครับอันนี้ไม่เล่นเสานะครับถึงเสา นี่ขนาด กินแบบ กินเหลือเยอะมากนะครับนี่เหลือเยอะมากอันนี้ขนาดแบบเอากองสับปะรดไว้ไกลๆนะครับ ถ้าเห็นกองสับปะรดด้วยยิ่งไม่กินเลยนะครับ กินช้านะครับกินไม่ค่อยดีนะครับ นิสัยก็โอเคนะครับเชือกนี้ขนาดมาอยู่ใกล้ๆยัง ไม่มีปฏิกิริยานะครับจะทำใส่เลยนะครับน้องวันดีนะครับ นี่ควานรถก็ดูแลอยู่2เชือกนะครับ น้องวันดีกับน้องสมโชคนะครับ ของสมโชคคือแบบ โรงนี้จะทำก่อนนะครับทำก่อนก็จะทำแบบ มีกันศาสตร์มีอะไรด้วยนะครับ ของน้องวันดีก็เพิ่งทำเสร็จได้ไม่นานนี้เองนะครับ นี่ แบบกินเหลือเยอะมากครับเหลือเยอะนะครับ ดูควานรถแบบเก็บขยะเยอะมากนะครับ ถ้าสามหนุ่มเรานี่กินแบบไม่ค่อยเหลือนะไม่ค่อยเหลือ อันนี้คือกินแบบเหลืออยู่นะครับถือว่าเหลือเยอะนะครับ สำหรับช้างพลายนะครับส่วนมากจะกินไม่ค่อยเหลือนะครับ อันนี้น่าจะแบบ เปียกน้ำด้วยนะครับเปียกน้ำเลอะน้ำก็ไม่ค่อยกินนี่นะครับพอเห็นควานเตี้ยมา <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับเอาโยนขึ้นเล่นนะครับ ทำกินเยอะๆนะครับผมจะได้อ้วนๆนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอีกสองหนุ่มที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับควานเตี้ยนะครับน้องสมโชคกับน้องวันดีนะครับ อันนี้นิสัยก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคแล้วนะครับนิ่งขึ้นเยอะแล้วนะครับแต่ก่อนคือมายืนใกล้ๆแบบนี้ไม่ได้นะครับมายืนใกล้ๆไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทำแบบทรงแบบนี้คือดีมากนะครับดีมากเลยสำหรับช้างพลายนะครับ
เพื่อความปลอดภัยครับคุณแม่
เพื่อความปลอดภัยนะครับ safety แบบดีที่สุดเลยนะครับเวลาขึ้นลงก็คือปลอดภัยมากนะครับ
ดูบ่อยๆก็แย่
<laughs> ควานรถแบบโดนบ่อยนะครับโดนบ่อยอยู่นะครับเมื่อแต่ก่อนนะครับโดนบ่อย แต่ก็นะครับ ถือว่าไม่โดนมากนะครับโดนบ่อยอยู่นะครับ
ออกจากพนมเหรอ
<laughs> เท่าเจ้าพนมเลยนะครับควานรถบอกโดนบ่อยนะครับโดนบ่อย ก็สาเหตุที่ต้องทำ
ไม่ปิดบังเนาะมันเป็นความจริงเนาะ
ครับไม่ปิดบังนะควานรถบอกไม่ปิดบังนะเป็นความจริงนะครับ
มันเป็นความจริงนะ
ก็โดนนะครับโดน
โดนจนระวังอย่างเขาว่าอู้ทำไมกลัวแท้
บางคนก็บอกว่าทำไมกลัวเท้นะครับผมกลัวเท้นะครับควานรถเพราะว่าควานรถที่เคยโดนบ่อยนะครับโดนบ่อยก็จะมีนะประสบการณ์เยอะนะครับ นี่ แต่ว่ามีโซมนี้คือดีมากเลยนะครับดีที่สุดเลย
ล็อกอะไรเวลาเรา
สำหรับช้างพลายนะครับ
เข้าออกนะ
อันนี้คือถูกต้องที่สุดนะครับเราก็นะครับ
เวลาเราเก็บขยะเก็บอะไรมันก็จะทำได้แบบสบายใจ
สบายใจไม่ต้องระแวงระวังนะครับช้างก็ไม่เสียนิสัยด้วยนะครับบางทีเวลาเราเก็บขยะช้างอยู่ในหลักนี้ถ้าเดินตามหันตามบ่อยๆนะครับถ้าช้างที่แบบเป็นมวยหน่อยนะครับ
ครับผม ไม่ใช่อะไร
ก็จะ
ที่บ้านควานก็ผูกยาวด้วยครับ
ผูกยาวด้วยนะครับผูกยาว
ครับผม ผูกยาว เราก็โยนอาหารให้เราก็เรียกเข้าซองครับเรียกเข้าซองแล้วเราก็ล็อก
อ๋อ โยนอาห
พอทำความสะอาดเสร็จก็ควานก็ไปปลดครับผม
ารให้ดูตรงนี้ ให้กินเสร็จ พอเก็บขยะเสร็จนะตอนนี้ควานรถก็เก็บเสร็จแล้วนะครับก็จะแกะออกนะครับอันนี้คือสาธิตนะครับว่า ไอ้ซองนี้ใช้ยังไงนะครับมีไว้ทำไมนะครับนี่จะปลอดภัยมากนะครับ
เวลา เพื่อความปลอดภัยครับผม
อย่างนี้ก็จะทำอะไรควานรถไม่ได้นะครับนี่ก็ติดเสานะครับติดเสาพอจะถอยไปนู่นควานรถก็ออกมาได้แล้วนะครับนี่แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้เป็นไรนะครับคือเราสาธิตให้ดูนะครับ
อย่าผิดครับเพื่อความปลอดภัยครับผม
สาธิต เพื่อความปลอดภัยนะครับสาธิตให้ดู
พลาดมาเยอะแล้ว
เพราะควานรถเคยผิดพลาดเคยพลาดมานะครับเคยพลาดเคยโดนนะครับเคยโดน
พลาดมาเยอะนะครับ แต่เราจะไม่ทำให้เขาเสียเป็นนิ เสียนิสัยเนาะ
อ๋อไม่ทำให้ครับควานรถบอกไม่ทำให้เสียนิสัยเขาจะได้ฝึกเขาด้วยนะครับฝึก ให้มีระเบียบขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่านิ่งนิ่งเยอะแล้วครับนิ่งมากนะครับ ก็ไปเฮงานนะไปเฮงานอยู่นะครับไปเฮกับควานเตี้ยก็เคยไปนะก็ออกงานบ่อยอยู่นะครับ หลังจากที่เข้าโรงเรียนมาใหม่นะครับ ก็มีไอ้ควานอ้วนนะครับควานอ้วน ควานน้องสตังค์มาช่วยนะครับ มาเป็นอาจารย์ฝึกให้นะ <laughs> เป็นคุณครูนะเป็นคุณครู ไม่ใช่อาจารย์เป็นคุณครูนะครับ นี่ ดีมากนะครับมีเสาอย่างนี้ไม่ถูนะครับ ของน้องวันดี
ก็อีกอย่างหนึ่งก็ได้ถูด้วย
ได้ถูนะครับได้ถูคือดีมากนะครับ
ครับแทนที่เราอาบน้ำฉีดน้ำเขาก็จะได้มาถูเสาเนี่ยแหละครับ
ฉีดน้ำตรงนี้ถูเสาตรงนี้เลยนะครับคือดีมากนะครับ
ก็ประโยชน์หลายอย่างครับผม
มีประโยชน์นะมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับ
หลายๆอย่าง หนึ่งคือ save เราด้วย
เซฟเนาะครับ
ครับไม่ให้ช้างนิสัยเสียด้วยอะไรด้วยครับ
ของน้องวันดีนี่จะทำไหมครับควานรถนะครับ
ครับก็คิดว่าอยู่ครับผม คิดว่าจะทำอยู่
ของน้องวันดีคือควานรถจะทำอยู่นะครับ
ครับจะทำเวลาเก็บทำความสะอาดครับ
จะทำเหมือนกันนี่เลยใช่ไหมครับ
คือครับจะทำอย่างนี้แหละ
ทำสองเสาสองต้น
พอเราเรียกเขาสองปั๊บเราก็จะล็อกคอไว้เราก็จะทำความสะอาดครับ ไม่รู้ว่า <laughs> เพราะว่าควานก็ประสบการณ์น้อยครับผมประสบการณ์น้อยครับ
อ๋อ
ประสบการณ์น้อยอาศัยความระวังมากมากกว่าครับผม
ระวังดีที่สุดนะดีที่สุดช้างพลายนะครับ
ครับผม ใช้ความระวัง ประสบการณ์น้อย ใจไม่ถึงด้วยครับ
<laughs> ไม่ใช่ใจไม่ถึงนะโดนบ่อยนะครับโดนบ่อย
ใจไม่ถึงเลยครับ
เพราะว่าควานช้างพลายนี่จะ เคยน่าจะเคยเจอมากันนะครับเคยเจอน่าจะเข้าใจ
เคยครับ
ครับผม นี่นะครับนี่ก็เป็นสองหนุ่มนะครับสองหนุ่ม
ผมก็ทุกๆวันนี้ก็อยู่เลี้ยงอยู่อะไรก็เพราะใจรักนะ
เขา ใจรักนะครับใจรัก
ครับผมใจรัก
ใจรัก
ใจรักเราผูกพันเนาะ
ผูกพันเนาะขนาดแบบโดนมาก็บ่อย
ก็
ยัง
ครับก็มึนครับมึน
<laughs> ยังอยู่ด้วยกันนะครับผม
อยู่ด้วยกัน
ยังสู้กันไปนะครับสู้กัน
เหมือนลิ้นกับฟันครับผมเหมือนลิ้นกับฟันเนาะ
อาจจะมีบ้างนะครับ
ครับผม
ลิ้นกับฟันยังแบบกระทบกันได้นะครับอันนี้ก็ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคแล้วนะครับก็
ตอนนี้ก็ถือว่า น้อง เราก็ดูอาการครับเนาะน่าจะออกดูอาการ
ดูอาการ เพราะว่าช้างรุ่นนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษนะเพราะว่าอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะครับใกล้จะตกมันนะครับใกล้จะตกมันช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้องระวังที่สุดเลยนะครับ
ขมับเหมือนบวมๆเนี่ยครับผมเพราะว่า
ครับ นะครับ
อัดมาอยู่ครับอัดมาตลอดอยู่
ทางรถก็อัดอาหารให้นะครับก็จะตึงๆหน่อยนะครับ
ครับตึงๆหน่อย
น้องวันนี้เหมือนมีขี้ไก่ไหลออกด้วยนะครับ ฝั่งขวานะครับเมื่อกี้ไปดูนะครับ ครับผมก็ต้องขอบพระคุณคุณพี่ใจดีอีกครั้งนะครับผม
ผมขอบพระคุณคุณแม่ใจดีครับผมคุณแม่ใจดีมากๆครับผ่ม
ที เมตตาสั่งต้นสับปะรดมาให้นะครับ
ขอให้ร่ำให้รวยครับผม
ครับผมขอให้ร่ำให้รวยเฮงๆรวยๆนะครับโชคดีดวงดีตลอดปีตลอดไปนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากเข้ามานะครับติดตาม ช่องพลายสมโชคได้นะครับแม่ๆครับผมครับ
โชคครับผม
ขอสวัสดีครับ
ครับผม